กว่าทุเรียนหนึ่งลูกจะถึงมือคุณ เคยเห็นไหมว่า คนสวนต้องผ่านอะไรมาบ้าง จันทบุรี เมืองแห่งผลไม้ขึ้นชื่อ โดยเฉพาะทุเรียน แต่เบื้องหลังทุกความอร่อย คือแรงกายที่ไม่เคยหยุด
ช่วงนี้ก็หมดหน้าฤดูผลไม้แล้ว ต่อไปก็ต้องบำรุงต้นดูแลใส่ปุ๋ยฉีดยาพ่นยากัน มันยากที่ว่าจะทำให้ออกดอก ก็ต้องรอฤดูกาลช่วงต่อไป และนี่คือเรื่องราวของผมกับตอนเดียวโฟวิว สวัสดีครับ ผมชื่อแดง ตอนนี้ทำสวนมา 20 กว่าปีแล้ว ก็ได้กระบะคันนี้ที่ช่วยขนของ เบาแรงขึ้นเยอะ ไม่ว่าทางสมบุกสมบันแค่ไหน กระบะคันนี้ก็ไปได้ รถกระบะคันนี้ช่วยผมได้เยอะ ไม่ว่าจะขนปุ๋ยขนยาถึงหน้าผลไม้ก็ขนมังคุดขนทุเรียนไปขาย ในทางที่ลำบากกว่านี้แค่หมุนปุ่มโฟก็ไปได้แล้ว อีซูมันจะรอบช้า แล้วการขึ้นมันจะขึ้นมันไปเรื่อยไม่มี step มันไปเรื่อยๆใช่มันทนทานประหยัดแล้วก็ศูนย์บริการดี คือแนะนำถึงเรื่องความประหยัดน้ำมันแล้วก็ศูนย์บริการคือเราสามารถซ่อมถึงบ้านได้นี่ช่างซ่อมถึงบ้านได้อะไรอย่างเงี้ย รถคันนี้ไม่ได้ใช้แค่ในสวนอย่างเดียวใช้ไปท่องเที่ยวทำกิจวัตรประจำวันก็ได้ กว่าจะผ่านมาได้แต่ละวัน ทั้งรถทั้งคนก็เหนื่อยแต่ก็เสร็จมาได้
ไม่มีทางไหนที่ยากเกินไป ถ้ามีเพื่อนร่วมทางที่ไว้ใจได้ Spark 4x4 คันเดียว ใช้ได้ทุกวัน ลุยได้ทุกทาง